สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้น้องโตเกียวกะสิมาเก็บผักขี้เหล็กพี่น้องเอาไปแกงใส่เสือฮ้องไห้อีกแล้วพี่น้อง ตอนนั้นเนาะที่เฮาอันเคยเอาไปแกงใส่เสือฮ้องไห้หั้นนะแซ่บแฮงเด้อพี่น้อง ลองเอาไปแกงเบิ่งเด้อพี่น้องแบบน้องโตเกียวค่ะ มันจะมันแล้วก็แซ่บเนาะ นี่ ตอนนั้นที่เราเอาเมื่อแกงนะมันมีขี้เหล็กแดงเนาะที่ว่าเราขึ้นไปตัดเอาต้นใหญ่นะพี่น้อง มันส้มเนาะมันอยากส้มแน่และมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเพิ่นมาบอกเนาะว่า อันเก็บวิธีเก็บขี้เหล็กนะบ่ต้องเก็บเอาตัวที่มันแดงพี่น้องห้ามเก็บเอาตัวที่มันแดงเพราะว่ามันจะส้มเพิ่นว่าเนาะแม่นความได้พี่น้อง ไปพี่น้องไปต้นใหม่บัดนี้
นี่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเว้าว่าบ่ให้เอาขี้เหล็กแดงเพราะว่ามันสิส้มเฮาก็เลยมาต้นนี้เลย ต้นนี้เพิ่นเขียวเฮายอดเพิ่นก็พอมีอยู่เนาะพี่น้องช่วงนี้นะ
อืม อืม
ฝนยังบ่ได้ตกเฮาสามารถกินได้เนาะ ถ้าฝนตกแล้วนี่เพิ่นสิส้มแล้วก็เฮ็ดให้เฮาน่ะเจ็บท้อง อยากสุดใจเลยพี่น้องเอ้ย
ก่อน
อ่อมขี้เหล็กใส่ เสือ
ก่อนพี่จะแดงพี่เคยเขียวมาก่อนขี้เหล็กว่ะ พี่น้องเห็นหยังบ่นี่ มีคนมีโจรขโมยเนาะพี่น้อง มีหัวขโมย มาขโมยป่าเฮาพี่น้อง นี่ก็คือหลักฐานเนาะ นี่ หัวนี่นะปกตินะแม่เพิ่นสิปิดเข้าไว้แบบนี้พี่น้อง ปิดเข้าแล้วก็เอาเชือกมัดเนาะ ปิดเข้าแบบนี้ มันเป็นหัวสองชั้นเด้อพี่น้องหัวเฮาน่ะ มันสิมีหัวนี้กับหัวนั้นเนาะ เพราะว่าเฮาคั่นไว้เลี้ยงแบะเลี้ยงงัวหม้องนี้หั้นนะ บ่อยากคิดสภาพเลยว่าถ้าเฮาเอางัวเอาแบะยังยังเลี้ยงงัวเลี้ยงแบะอยู่หม้องนี้นะพี่น้อง ย้านเหี้ยย้านแบบ เขาเจ้าวางยาเบื่องัวนะพี่น้อง วางยาเบื่อแบะเนาะ เพราะว่านี่หลักฐานขโมย ที่มันเข้ามาลักปลาแล้วมันบ่เปิดประตูเนาะพี่น้อง แล้วมันก็เหยียบอันนี้ แล้วมันก็บ่คิดว่ามันสิบุ้มลงหั้นนะพี่น้องนี่บ่คิดว่ามันสิย่อลงเนาะ อันนี้คือหลักฐานที่หนองปลาเฮาคุ้นคุ้นนี่พี่น้องที่ว่าเฮาหาปลาใส่หม้องนะมันบ่ค่อยมีบ่ค่อยได้เลยก็ย้อนว่ามีหัวขโมยเด้อพี่น้อง มีโจรนี่พี่น้องเบิ่งหนองปลาเฮานี่ ขึ้น มาข่วงเอากลางคืนนะมันก็ได้แน่นอนอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
จักมาข่วงหรือว่ามาซอดเอาบ่รู้จักเลย
แม่น เพราะว่า น้องโตเกียวเคยเห็นปลาตายเนาะพี่น้อง ปลาหนองลุ่มนี่ก็ตาย คล้ายๆว่ามีคนมาซอด ลักซอดเอาหั้นนะเนาะ ซอดปลา แต่ว่าเราก็บ่เคยซอดปลาดอกพี่น้องแต่เกิดมาน่ะ แล้วเห็นก็แปลกใจ อ้าวปลาคือตายหั้นนะพี่น้อง ก็เลยหาก็คิดออกว่าถ้าว่าปลาตายหั้นนะ แสดงว่า ถูกซอดเนาะ
มาฮอดต้นนี้แล้วพี่น้อง ต้นนี้ก็คืออยู่ทางนอกดินเฮาเนาะ ยังบ่มีคนเก็บเสย
หลายขนาดนั้นพี่น้องเต็มต้นเลย
เต็มต้นเลยต้นนี้ ดีใจขนาด <laughs> เพราะว่าเฮาสิได้กินอ่อมขี้เหล็กแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ต้มสองน้ำพอดี
หมดก็ยังกัดอยู่เลยป้าทบ
ปกติแถวนี้นะสิมีคนเก็บตลอดได้พี่น้อง
แม่นบ่น่าเชื่อว่าสิยังเลยพี่น้องคนเก็บตลอดเขาเห็นนะนะ เอากระเป๋ากระสอบมาเก็บปะทบรีบกินก่อนที่ฝนจะตกพี่น้องเลย ถ้าฝนตกแล้วกินไม่ได้นะ มันจะเจ็บท้อง
เก็บแป๊บเดียวได้ตั้งหลายพี่น้องนี่ อันนี้แหละขี้เหล็กของแซ่บ ตัวเกียวอันนี้
มีประโยชน์นำเนาะพี่น้อง
มีประโยชน์เป็นยานอนหลับ
นี่ ยานอนรับนอนตั้งแต่สองทุ่มเลยพี่น้อง มาแล้วมาแล้วโอ้เอาแต่พ่อแกงเนาะพี่น้องห้ามบ่ได้เอาเบิดเด้เอาไว้ให้ผู้อื่นแกงเนี่ยเนาะ
นั่นแล้ว
หลายพี่น้อง ความฝนยังบ่ตกนี้กิน
แม่
นี่
แม่เพิ่นว่าว่าจะแกงหลายเด้อเพิ่นว่า
แกงหลายสิบ่แซ่บ
เอาพอสองถ้วยนี่แหละ แกงหลายมันบ่แซ่บ
มาสิมาฮูดบัดนี้ ฮูดพี่น้องฮูดแล้วก็สิเอาไปต้มจักสองน้ำเนาะ
เอาเลย
นี่
คันเราต้มสองน้ำมาพอดีเลย ถ้าต้มสามน้ำแล้วเพิ่นสิจืดเกินไปแล้วเฮ็ดให้บ่แซ่บ เราสิพากันมาลกเอา หัวผักบัว ไปทุบใส่อันแกงขี้เหล็กเฮาเด้อพี่น้อง เราจะแกงแบบ ฝั่งไทยเพิ่นแกงหั้นนะ คือว่าเป็นตาแซ่บ นี่ นี่เป็นหัวเป็นหัวอยู่พี่น้อง เอามืองัดเอาได้เลย หัวสีชมพู วิ้งวิ้งนี่ บ่ได้ซื้อได้พี่น้อง เฮาเอาอยู่สวนเฮาเลยนี่ ป้าเป็นหัวอวบอิ่มขนาดเลย ประมาณนี้แหละพี่น้อง เพชรพี่น้องบัดนี้ หมากเพชร เพิ่นเป็นหมากใหม่พี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย นี่
พี่น้องขี้เหล็กที่เราเก็บมาเนาะได้ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ปั้นใหญ่เนาะ สามปั้นพี่น้องแกงออกมาก็โอ้หลายเติบได้นี่เนาะวันนี้น้องโตเกียวกา ค้างน้ำใส่หัวกินไข่พี่น้องนี่กำลังพดเลย เราสิเอาเสือลงไปต้มบัดนี้พี่น้องต้มให้เพิ่นเปื่อยก่อนเนาะจักหน่อยหนึ่งนี่เอาเสือลงไปเลยค่ะ น้ำกำลังพดเนาะพี่น้องใส่หัวสิงไข่ลงไป ปิดฝาไว้ให้อันเสือฮ้องไห้เพิ่นสุกจักหน่อยค่ะจังมาตำขี้เหล็กลงไปเนาะพี่น้อง ตำยานางพี่น้องใส่ข้าวเบื่อ นี่ ตำแหลกเรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิใส่อันมะเผ็ดกับหอมแดงบัดนี้พี่น้อง ลงไปมะเผ็ดนี่มะเผ็ดจากสวนเด้อนี่พี่น้อง แล้วก็หอมแดง เฮาสิตำใส่ลงไป ดอกผักบั่วก็มีพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาดอกผักบั่วใส่ตบท้ายเนาะ พอแล้วยันเผ็ด เอามะเผ็ดให้แหลกก่อนพี่น้องหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่หอมแดงลงไป นี่ ใส่หอมแดงลงไปตำบัดนี้พี่น้อง ตำหอมแดงกับมะเผ็ดพอแหลกเข้ากันแล้วพี่น้อง น้องโตเกียวก็สิใส่ขี้เหล็กลงไปบัดนี้ นี่ เอาลงไปตำให้เพิ่นเข้ากันกับอันนี้เลยเนาะ กับข้าวเบื่อเราเลย คือบางคนอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแกงเพิ่นสิบ่ได้ตำเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ลาวนี่เพิ่นสิตำเด้อพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องตำหรือบ่ตำขี้เหล็กนะพี่น้อง เพราะว่าบางคนนะเห็นเพิ่นแกงแบบ ต้มแล้วก็ เอามาแกงเลยหั้นนะบ่ได้ตำแบบนี้เนาะ ทางบ้านใดแกงคือน้องโตเกียวนะพี่น้อง ยกมือขึ้น <laughs>
เสียงเพลงอยากดังหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น
โอ้มันมีมีบุญพี่น้องเลย
เพิ่นมีงานอยู่วัดเนาะ
เพลงดังแฮงเนาะอย่าติดลิขสิทธิ์เด้
เพิ่นเอาหมอลำซิ่งมาลงอยู่วัดพี่น้องเอ้ย
มาปรุงใส่แป้งนัวพี่น้องหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง
ใส่แป้งนัวใส่ปลาแดกเด้อ เพราะว่าเกลือนี่น้องน้อยใส่ไปนำอันตำข้าวเบื่อแล้ว
ใส่ปลาแดกบัด
ไผมักนัวก็ใส่นัวพี่น้องเอ๋ย
มักแซ่บเนาะพี่น้อง
ใส่ปลาร้าลงไปเลย
ปลาแดกลงไปบัดปลาแดกหอมๆพี่น้อง ปลาแดกก็มีหอมมังนัดเด้
ปลาแดกสวรรค์
บ่มีบ่มีหนอนเลยเด้พี่น้องใส่มังนัดนะ หอมแฮง
ยันติดติดลิขสิทธิ์เด้พี่น้องเอ๋ยเสียงเพลงดังกระดอ
แม่นพี่น้อง สิบ่ได้ไปเต้นหมอลำซิ่งซะบ่มื้อแลงนี่ไปโม้บุญเนาะพี่น้อง
แม่ แม่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเต้นหมอลำซิ่งได้มื้อแลง
โอ้ต้องได้พาแม่เพิ่นไปแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ไปเต้นหมอลำซิ่งก่อน
เพราะว่าป้าโจมเพิ่นก็สิมาได้พี่น้อง
บ่
เพิ่นเมื่ออาบน้ำแล้วเจอกันอยู่วัดเพิ่นวะ
โอ้ เฮ็ดกินแล้วสิพาไปอาบน้ำก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินแล้วจักหน่อยนี่ ถามแม่ว่าก่อนเพิ่นสิให้ไปนำอยู่บ่พี่น้อง
หกโมงแลงพ้อกันอยู่วัดป้าโจมนัดไว้แล้วเนาะ แม่ว่าก็กำลังอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
มาบัดนี้สิมาตำอัน ขี้เหล็กนี่พี่น้องเอาน้ำใส่ลงไปแล้วก็ ตำให้เพิ่นละลายก่อนเนาะ เวลาเราเอาลงไปมันจะบ่เป็นก้อนนะพี่น้อง ตำก่อนบัดนี้ มาบัดนี้พี่น้ เสือเฮากะสุกแล้วเดะแบบว่ามันได้ที่แล้วนะพี่น้องนี่มันบ่หยาบแล้วเฮาก็สิเอาขี้เหล็กลงไปบัดนี้ขี้เหล็กตำละเอียดแล้วเนาะนี่เอาลงไปเลย
เสือเน้นๆ
เสือร้องไห้ แต่คนอย่าร้องก็พอโอ้ใส่ลงไปแต่มันเขียวคักเนาะป๊าพี่น้องแซ่บได้ใส่เสือฮ้องไห้มันมันเด้ มันแล้วก็หอมเนาะพี่น้องเป็น เป็นแบบอันเนื้องัวธรรมชาติหั้นนะพี่น้อง
มื้อนี้เราใส่หัวผักบั่ว คือฝั่งไทยเพิ่นแกงเลย
แม่นใส่ตะไคร้หอมแดงพร้อมคืออยู่ไทยเลยเดะใส่ผักบั่วลงไปพี่น้อง นี่
ตอนนี้เสียงเพลงเริ่มเริ่มสงบแล้วพี่น้องเอ๋ยเฮาสิพากันมาซดน้ำขี้เหล็กแซ่บๆ นี่ พอสิมีแฮงอันไปเต้นท่าเลื่อยไม้แม่เพิ่นว่าเนาะ
ไปเต้นหมอลำซิ่งเด้อพี่น้องมื้อแลงได้ยินว่าหมอลำซิ่งมาแต่ไทยผู้ใด
บ่ว่า
แม่น
ไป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 เดียว
ไปไปไปพี่น้องที่กินข้าวแล้วก็อาบน้ำไป
สบายดี
สบายดี มากินข้าวแลงนำแม่หว่าเด้ออ้อมขี้เหล็ก
เมนูของโปรดเลย
โตเกียวอ้อมใส่อ่าอ้อมใส่เสือร้องไห้บ่
ออมใจเสือ
แม่นโอ้ออมใส่เสือเด้อพี่น้องมื้อนี้
ชิมก่อน
ซีมซีมซีม
บ่ชิมแล้วเนาะกินเลย
กินเลยพี่น้องเนี่ยมันแซ่บอู้ว่าสิเอาช้อนกลางมา
อืม
เอาช้อนกลางเด้อนี่เด้อตักใส่ถ้วยไผถ้วยมัน
อืม
เอาแม่ตอนอันนี้เสือนี่เน้นๆ
แม่สิยำได้บ่
เป็นหยังสิบ่ได้ถ้าต้มโดนเติบ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินอ่อมขี้เหล็กใส่เสือนำกัน มาอืม
อืม
เป็นแนวใดแม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมอยู่บ่ได้แซ่บไป
แซ่บอยู่บ่ได้แซ่บไป
แซ่บอยู่บ่ได้แซ่บไป
เอิ้นพี่น้องแล้วบ่
แม่งบ่
ยัง
ยัง
<laughs> มาเด้อพี่น้องที่ลาวที่ไทยที่ต่างประเทศมากินอ้อมขี้เหล็กนำแม่หว่าข้าวแลง
หอมเนื้อเสือ
เมนูนี้ดีต่อสุขภาพ
แม่นพี่น้องป๊าดแต่แม่นสดคักพี่น้องเอ้ยอืมต้มอ่อมขี้เหล็กก็แซ่บสองต้มสองน้ำนี่พอดีเด้อพี่น้อง
แม่น
ล้างมือเลย
อ่อมขี้เหล็ก
ขมนิดเดียวพอดีแซ่บส่ำนี้พอดีมีวิตามิน
อืม อื้อฮือ
ตะเว็นตกดินนะคือว่าไคแน่เนาะ
อืม
อากาศนะพี่น้อง มื้อเว็นนี่ร้อนร้อนกลางเว็นค่ะ เบิดแสงแดดแล้วคือว่าบ่ได้ร้อน ธรรมดา
วางตอนง่ายนะ คืออยู่เตาอบนี่แหละ
แม่น
ร้อนแท้ร้อนว่า
เราแบบ นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะพี่น้อง มันร้อนอยู่เตาไฟเนาะ อืม
อื้อฮือ
แซ่บเวอร์ แซ่บแรง แม่เจ้าเคยแกงแบบบ่ตำบ่ ใบขี้เหล็ก เคยบ่แบบบ่ บ่ตำเลย
ตำซุเทื่อ
น่ะพี่น้อง แม่ว่าเพิ่นเคยแกงแบบตำคุเทื่อเนาะ
คันบ่อนน่ะบ่ได้ตำ
อยู่ไทยบางคนเพิ่นบ่ได้ตำเดะแม่ เพิ่นแกงเลย
แม่ประตำซุเทื่อได้ เคยหรือเลยตำซุเทื่อ มันตำยะนางตำบักเผ็ดยะนางแล้วเราต้องปั่นเอาขี้เหล็กตำลงใส่ยะนาง
บางคน พญานาคอะ แล้วข้าวเบือ
อื้อฮือ
มันแซ่บ
หมดแน่ หมดแน่ แม่ เอา เอาอีกบ่
ไปบ่แม่
ฟ้าวพี่น้องเอ้ย ฟ้าวไปหมอลำซิ่ง ไปเบิ่งโตเกียวเต้นหมอลำ <laughs>
เอาเบิดแล้ว
เหมือน
อร่อยจนหมดแล้ว ยังอยู่ เอ้า น้องน้อยไปเอาไป
ฮ้อนตีน
เติมรอบสองพี่น้อง
รอบแรกหมดไปแล้ว รอบสองบัดนี้
เอาซุปตักมาเติมใหม่แล้วพี่น้องสบายดี
อื้อฮือ
อืม เบิ่งสดแกงขี้เหล็กเบิ่ง
ข้าวเหนียวเบิดสองปั้นแล้วพี่น้อง
แกงฮ้อนๆเลยพี่น้องข้าวก็ฮ้อน ใส่ดอกผักบัวเนาะ อืม
คันกินตอน
หมุนคักอีหลี
กินตอนง่ายนี่บ่ส่ำอาบน้ำบ่พี่น้อง
อืม
ตอนเที่ยงอะร้อนแรง
มันร้อน
อืม แซ่บๆพี่น้อง
ใส่ทั้งหัว ใส่ทั้งใบผักบัวก็ได้
อืม สาวซุกมักขนาดเลย
อืม
ใส่ผักบัวหอม
หัว หัวผักบัวจากสวนเลย
หัวมันก็หอม ดอกมันก็หวานแซ่บกินข้าวแลงแต่เว้นพาเบิ่งหมอลำซิ่งนะแม่
กินข้าวแล้วพาไปอาบน้ำพี่น้อง
อืมแซ่บบ่ข้าวปุ้นเช้านี้
แซ่บ
อืม อืม
อืมอืมอืม
อืม ยำมังหิน
เออนะมันแห้ง
<laughs> ตอนเบิ่งดินแห่เนี่ยเขา
อืม
เติมเทื่อที่สองเต็ม อันนี้ก็เบิดแหละ
เบิดเกลี้ยงถ้วยไผลาวเลย
อืม
หมดเกลี้ยงตับพี่น้องแซ่บแห้งมื้อนี้ค่ะโดนๆกินจะแซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บอาหารบ้านเฮาเคยกินมา
เป็นยานอนหลับได้พี่น้องขี้เหล็กนี่ นอนหลับสนิทนอนหลับดี
เป็นสมุนไพร
ไม่ว่าเพิ่นบ่เอามาเติมอีกได้พี่น้อง
อืม
ถ้าเรากินเบิดถ้วยนี้ก่อนเอามาเติมให้เพิ่นอีกหลังใหม่เนาะ
โอเค
เพิ่นมีก็มักได้อ่อมขี้เหล็กเนี่ย เพิ่นว่าสิลองอ่อมแบบว่าเป็นใบบ่ตำหั้นนะ
เอาพี่น้อง อืมแบบอยู่ไทยเนาะเพิ่นออกเป็นใบค่ะเฮาผัดบ่เคยกินเดะ
คุย เขาคุยใบอ่อนเพิ่น
เฮาย้านมันขม เนาะ ต้องปั้นน้ำออกก่อนแล้วก็ตำ
บ่ได้ ก็บ่ได้ขมเป็นกินนำเขาอืม
เนาะเคยกินเนาะพี่น้องกับ
เอิ้นเอิ้นว่าแกงใบขี้เหล็กนะ
อืมแกงเนาะ
อืม
อันนี้จ้ะ
มีเอิ้นอ้อมอ้อม
อันนี้จ้ะ
อันนี้อ้อม
อ่อมกิน
อ้อมโอ้
ไผแกงแบบน้องโตเกียวลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องสำบายด
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปบ่แม่
อืม
เอาอีก <laughs>